สวัสดีครับ บ้านหวย Channel ครับผม เลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วยงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วย ต้องอธิบายอีกครั้งนะเพราะบางคนเข้าใหม่มาไม่ค่อยทราบ ว่านำไปใช้อย่างไรนะฮะ ก็มีคนถามขึ้นมาเรื่อยนะครับ ก็ไม่ได้ถามใน YouTube อย่างเดียวถามในเฟซนะว่า บางคนไม่เข้าใจหมายความว่าไง เลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วยหมายความว่าถ้าเลขออกท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เลขที่เราทำเนี่ยนะฮะมันมาไม่ครบแปลว่ามันไม่ออกครบสามตัว ถามว่านำไปใช้อย่างไรก็นำไปใช้ตัดชุดเต็งชุดโต๊ดนะตัดชุดเต็งกับชุดโต๊ดสามตัวนะครับ ผมยกตัวอย่างไอ้ตัวแรกชุดแรกศูนย์หนึ่งห้าเนี่ย เราสามารถนำไปตัดชุดโต๊ดศูนย์หนึ่งห้าได้นะฮะ หมายความว่า ตัดชุดเต็งชุดเต็งที่มันมีศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ตัดชุดเต็งได้หกชุดนะครับ มันก็เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับชุดเลขมาไม่ครบเนี่ยจริงๆแล้วผมได้ทำมาก็ประมาณประมาณ สิบหก สิบหก สิบเจ็ดงวดนะฮะแต่ถ้าว่านำมาเผยแพร่นี่ นำมาเผยแพร่ ใน Facebook นี่ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะฮะ สี่ห้างวดแรกเนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้เผยแพร่นะครับ นะครับไม่ได้เผยแพร่พอเห็นว่ามันเดินดีก็เลยนำมาเผยแพร่นะครับตอนแรกผมก็ไม่กล้าใช้นะ เห็นว่ามันไม่เข้าเลยนะครับก็นำมาใช้พอนำมาใช้ตั้งแต่ประมาณงวดสิบหกสิงหาคมนะครับสิบหกสิงหาคมหกสอง จนถึงปัจจุบันงวดที่แล้ว นะครับถึงงวดหนึ่งมีนาเนี่ยก็สิบสองงวดมาแล้วนะฮะ ประมาณสิบสองงวดแต่ผมจำไม่ได้ว่าโพสต์ใน YouTube ทางท่านเมื่อไหร่นะฮะ ท่านก็ไปดูของเก่านะครับ ในสิบสองงวดหรือตั้งแต่สิบหกงวดก่อนหน้านี้นะฮะรวมรวมที่ไม่ได้นำมาใช้เนี่ย มันมีผิดอยู่สองครั้งนะครับ คือครั้งแรกที่ผิดในเดือน ในเดือนพฤศจิกายนนะรู้สึกพฤศจิกายนที่ออก ที่ออกสามเจ็ดห้านะฮะ สามเจ็ดห้ามันมีอยู่ตัวนะครับ แล้วก็ถูกมา ถูกมากี่งวดถูกมาอีก ห้างวดหกงวด ห้างวดนะฮะ มาผิดอีกงวดครั้งที่สองนะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ออกสี่ศูนย์สามนะครับ ที่ออกสี่ศูนย์สามผิดนะฮะ งวดที่แล้วก็ถูกนะครับงวดนี้ก็มีคนขอมานะครับ ก็ <coughs> อย่างที่บอกนะฮะใช้ไปตัดชุดโต๊ดกับชุดเต็งนะครับ ก็ตัดได้เยอะเหมือนกันนะฮะตอนนี้ในชุดที่เราเอามาเนี่ย <coughs> มันจะประกอบด้วยสาม สามกลุ่มนะฮะ เพราะนั้นเมื่อผม Copy ลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีเลขบางตัวซึ่งมันซ้ำกันนะครับซ้ำกัน เพราะนั้นท่านก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ในสามกลุ่มเนี่ยนะมันจะมีซ้ำกันบ้างนะฮะ สมมุติว่าศูนย์ หนึ่ง ห้ามีไหมมีซ้ำกันไหมในชุดที่สองดูที่มีไหม ชุดที่สามมีไหมนะซ้ำกันแล้วอย่าสงสัยนะฮะ นะครับผมขี้เกียจไปตั้งเรียงนะครับผมก็ Copy ลากลงมาเลยนะครับแล้วก็ปริ้นออกมาให้ดู เพราะนั้นในงวดวันที่สิบหกมีนาคมก็ได้ดังนี้นะส่วนท่านที่จะนำไปใช้ก็พิจารณาเองเนาะ ก็มันผิดได้แบบอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ ก็ทำมาประมาณสิบหกงวดนะครับก็นำมาใช้จริงๆประมาณสิบสองงวด ครับ ประมาณสิบเอ็ดงวดก็ผิดไปสองงวดนะฮะ คืองวดเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ออกสามเจ็ดห้ากับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมางวดที่แล้วที่ออก สามศูนย์สี่นะฮะที่ออกสี่ศูนย์สามนะครับผิด อันนี้พองวดวันที่ หนึ่งมีนาก็ถูกนะฮะ อันนี้เป็นของงวดสิบหกมีนาคมนะครับ ก็ไปเลือกใช้เอาเลือกตัดเอานะครับ ก็มีคนขอไม่เยอะก็ไปตัดได้เยอะบางคนผมรู้แล้วเอาไปทำไมนะ เจ้ามือก็เอาไปรับนะเห็นว่าเลขพวกนี้มันเป็นเลขดับ ดับก็โอเคอยู่ก็ไปรับรับได้ตัวหนักๆนะ คือคนเขียนก็เอาไปเลือกเลือกรับ คนที่สองคนที่ลงทุนก็ส่วนมากก็จะไปตัดชุดโต๊ดชุดเต็งนะครับ ก็เห็นขอมาเยอะนะก็ตัดให้แต่ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะ ได้บอกแล้วว่าผมไม่ทราบว่าเลขมันออกอะไรนะ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลเป็นเพียงไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับ ก็นำไปใช้เองแล้วก็ผิดถูกก็อย่ามาโทษกันไม่ได้นะครับ แต่ที่ผมมานำให้ นำมานำเสนอก็เห็นมันถูกเยอะนะครับ นำเห็นมันถูกบ่อยแล้วก็ มีคน มีหลายคนนะที่ Copy เอาไว้ดูนะครับก็ท่านคงเห็นนะครับ ของเก่านะก็ตรวจดูนะครับมันมีผิดงวดสามเจ็ดห้าอย่างงวดแล้วก็สี่ศูนย์สามนะครับสองงวดเองนะครับ ทำมาแล้วสิบเอ็ดงวดสิบสองงวดนะฮะ โอเคนะครับ <coughs> สำหรับคนที่ขอมาก็จัดให้ดังนี้นะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ